นี่พูดถึงปากกาลดน้ำหนักที่เขาใช้กันเยอะแยะในปัจจุบันมันมันเริ่มต้นจากอะไรนะเริ่มสมัยก่อนเนี่ยเราเห็นว่าคนไข้ไปเอายากินสมัยก่อนผมใช้พวกเฟนฟลูรามีนเนี่ยมันก็เป็นยาลดน้ำหนักอย่างหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมีการใช้กันอย่างแพร่หลาย ปัจจุบันเนี่ยยาลดน้ำหนักมันลดการใช้ลงเรื่อยๆเนื่องจากว่ามีผลเกี่ยวเรื่องหัวใจแล้วหลอดเลือดหัวใจต่างๆเนี่ยก็จะมีการใช้ลดลงไป แต่ว่าการลดน้ำหนักยุคปัจจุบันเนี่ยเขาเรื่องเลยนะเมื่อสักห้าถึงสิบปีก่อนเนี่ยมีปากกาลดน้ำหนักอย่างชื่อ Saxenda ใช่ไหม Saxenda เนี่ยมันจะเป็นปากกาที่แพร่หลายมาก แล้วก็มีคนใช้เยอะมาก แล้วก็ได้ผลดีระดับหนึ่งอยู่ ปัญหาอย่างที่หนึ่งของ Saxenda คือต้องฉีดทุกวัน ถ้าจำได้นะเมื่อ หก ปีก่อนเวลาฉีดปากกาลดน้ำหนักต้องฉีดทุกวัน อย่างที่ สอง คืออาการข้างเคียงค่อนข้างเยอะ อย่างที่ สาม ก็คือราคาก็ค่อนข้างสูงในยุคนั้นก็เป็นหลายหมื่นเหมือนกัน แต่ตอนหลังเนี่ยเนื่องจากว่ามีการพัฒนาของปากกาลดน้ำหนักลง แล้วก็มีการใช้ปากกาลดน้ำหนักในกลุ่มหนึ่งทีนี้จะพูดถึง สอง อย่างในปัจจุบันเนี่ยที่มันมีการใช้กันมาก แล้วก็ในต่างประเทศคือออสเตรเลียเนี่ยก็ใช้เยอะ หรือว่าในยุโรปก็ใช้เยอะ แต่ประเทศไทยเราเนี่ยก็เพิ่งเข้ามาได้ไม่นาน ก็คือเป็นการลดน้ำหนัก พูดถึง trade name เลย มันจะมี สอง อย่างที่ใช้เยอะในปัจจุบันก็คือ Wegovy Wegovy ก็เป็น semaglutide แต่ว่าลักษณะของการออกฤทธิ์เนี่ยก็คือออกฤทธิ์ที่ glucagon-like peptide วัน จี แอล พี วัน เป็นตัวหลัก แต่ว่าอย่างที่ สอง ก็คือยาที่เรียกว่า Mounjaro คือ Mounjaro เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ว่า จี แอล พี วัน เหมือนกัน แล้วก็อย่างที่ สอง ก็คือออกฤทธิ์ที่ส่วนที่เรียกว่า จี ไอ พี ด้วย จี ไอ พี เนี่ยจริงๆไม่ต้องรู้คำตอบมันมันเป็นอะไรมันมันเป็นเรื่องของ เรื่องเรื่องที่ยาก แต่กลุ่มนี้ถามว่ายากลุ่มนี้เป็นยารักษาโรคเบาหวาน จริงๆเป็นยารักษาโรคเบาหวานนะแล้วถูกเอามาใช้เป็นยาลดน้ำหนัก เนื่องจากว่าตัวมันเองเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยการลดน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันพัฒนาไปแล้ว คือการที่แทนว่าถ้าเมื่อก่อนนี้เราได้ยินว่าคนเราอ่ะฉีดอินซูลินวันละครั้งไปเรื่อยๆหรือฉีดวันละสองครั้ง ซึ่งเดี๋ยวนี้การที่มันมีกลุ่มยาพวกกลุ่มยา semaglutide หรือว่า tirzepatide เนี่ยมันก็ทำให้สามารถจะฉีดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งได้ผมว่าจุดเปลี่ยนของยาปากกาลดน้ำหนักก็คือการที่ฉีดอาทิตย์ละแค่หนึ่งครั้ง แล้วก็รูปแบบของการฉีดเนี่ยมันออกมาเป็นรูปปากกา ซึ่งฉีดง่าย และเข็มที่ใช้เป็นเข็มเบอร์สามสิบสอง ซึ่งเป็นเข็มที่ว่าคนไข้สามารถจะฉีดได้ แต่นี้วิธีการที่เราจะ practice โดยการที่ลดน้ำหนักได้เนี่ยก็คือมันต้องรู้จักยา รู้จักกระบวนการ รู้จักแบบของยา และอย่างหนึ่งก็คือต้องรู้อาการข้างเคียงของยาด้วย กลุ่มยาพวกนี้เป็นกลุ่มยาที่อย่างที่บอกว่าเป็นยารักษาเบาหวาน ของฉีด Mounjaro หลักๆก็คือเขาใช้ indication ไปสองอย่าง คือ หนึ่งก็เป็นการรักษาเบาหวาน สอง เป็นการรักษาเรื่องการลดน้ำหนัก มันก็จะมีอาการเหมือนกันก็หมายถึงว่าเราฉีดไปน้ำตาลในเลือดก็จะลดลง อาการข้างเคียงหลักๆของยากลุ่มนี้ก็จะเป็นยาที่มีปัญหาหลักเลยนะ ก็คือเรื่องของภาวะที่ว่าอาหารผ่านเข้าไปในกระบวนการต่างๆเนี่ยผ่านในลำไส้แล้วมันมีการเคลื่อนค่อนข้างช้า การที่มันเคลื่อนค่อนข้างช้าเนี่ยก็ทำให้มีการที่ว่าเรากินไปก็จะรู้สึกอิ่มอยู่นาน แล้วมันออกฤทธิ์ที่สมองทำให้รู้สึกไม่อยากกิน อันนี้เป็นผลที่ดี เพราะว่าผมว่าถ้าเทียบกับการที่เราผ่าตัดลดตัดกระเพาะ มันจะมีในต่างประเทศเนี่ยจะมีการที่ว่าบางคนเนี่ยเริ่มใช้ปากกาลดน้ำหนักแทนที่จะตัดกระเพาะ เพราะเวลาตัดกระเพาะเนี่ยคือเราตัดเลย ประมาณว่าเราตัด เส้นทางอาหารทันที ความรู้สึกอยากกินก็ยังมีอยู่ในช่วงแรกแต่กินอาหารไม่ได้ก็จะไปอ้วกออกมา แต่ปัญหาของการผ่าตัด sleeve gastrectomy หรือการผ่าตัดลดน้ำหนักก็คือมันเกิดปัญหาเรื่อง GERD เยอะมากเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงที่ผ่าตัดกันทุกวันนี้แล้วก็น้ำหนักลดจริง แต่บางทีมันก็มีบางเคสเหมือนกันที่ไม่ได้ผล การที่เริ่มต้นด้วยการใช้ไม่ต้องผ่าตัดเนี่ยผมว่าก็เป็น choice หนึ่งที่ดีปากกาลดน้ำหนักก็เลยเป็นที่มาที่ไปคราวต่อไปคลิปหน้าจะพูดถึงว่าเรื่องของวิธีการใช้ในปากกาลดน้ำหนักแต่ละอย่าง แล้วก็ปัญหาของมันแต่ละอย่างว่าทำยังไงต่อ